เราจึงถามอาจารย์ถึงสถิติการฆ่าตัวตายของคนญี่ปุ่น พบว่าระหว่างปี 1998 และปี 2011 มีคนญี่ปุ่นฆ่าตัวตายมากกว่า 30,000 คน แต่หลังจากปี 2011 ก็เริ่มลดลง แล้วก็ลดลงมาตลอดจนถึงปี 2014 ค่ะ และองค์การอนามัยโลกก็สรุปออกมาว่า ญี่ปุ่นมีอัตราคนฆ่าตัวตายเป็นอันดับที่ 17 ของโลกค่ะ โดยเป็นคนในวัย 60 ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นชายมากกว่าหญิงค่ะ
วิธีการตายก็คือส่วนใหญ่จะเป็นการผูกคอตายเป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วก็หลังนั้นก็มีการกระโดดลงที่รางรถไฟแล้วก็แก๊สสมัยก่อนแก๊สเยอะกว่าครับ แต่ตอนนี้ทำไมจะใช้การฆ่าตัวตายด้วยแก๊สน้อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นก็ใช้แก๊สที่ใช้นะฮะ มันเป็นอันตรายต่อร่างกายคนน้อยก็เลยตายยากก็เลยมีการฆ่าตัวตายโดยการผูกคอมากกว่าครับ
ส่วนสาเหตุการฆ่าตัวตายอันดับแรกก็คือ เรื่องการเจ็บป่วยในวัยหลังเกษียณ เพราะคิดว่ายังไงก็รักษาไม่หาย แล้วก็จะกลายเป็นภาระผู้อื่น นอกจากนั้นก็เป็นปัญหาครอบครัว แล้วก็เรื่องทางเศรษฐกิจค่ะ
แต่ที่ญี่ปุ่นที่เขา ทำข่าวกันบ่อยๆก็คือคนที่เป็นเด็กวัยรุ่นนะฮะจะเรียกวัยรุ่นก็ไม่ถูกก็คือวัย 20-30 เสียชีวิตเพราะว่าเบื่อชีวิตไม่อยากต่อสู้นะครับบางคนวันๆก็อยู่แต่บ้านนะครับ ไม่อยากออกไปไหนเลยไม่มีอารมณ์ที่อยากจะทำอะไรเลยเลือกที่อยู่อย่างนั้นแสดงว่าสาเหตุของการฆ่าตัวตายเนี่ยมีปัญหาในประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งความกดดันในสังคมญี่ปุ่นก็ไม่น้อยนะคะ คุณฟูจิเองก็เคยประสบปัญหาความท้อแท้ ไม่อยากต่อสู้กับปัญหามาแล้ว ในช่วงที่ไปญี่ปุ่นใหม่ๆค่ะ
ตอนผมมาจากประเทศไทยเนี่ยจะมีเพื่อนคนญี่ปุ่นได้เนี่ย โอ้ยากคุณต้องเก่งคุณต้องพูดเก่งคุณต้องเล่นกีฬาเก่งคุณต้องอะไรมีความกดดันหาผมตอนนั้นผมเครียดมากแต่ว่า ต้องต่อสู้ให้ได้ไม่ยอมแพ้ถ้าเราไม่เก่งถ้าเราสู้กับความกดดันไม่ได้ก็ไม่มีเพื่อนไม่มีใครสนใจอย่างเงี้ยจะเยอะครับ ถ้าคุณมีความคิดไม่เหมือนกันในระบบนะฮะคุณก็ถือว่าเป็นคนแปลกเป็นคนที่โอ้ยน่าเกลียดผิดมนุษย์อะไรเงี้ยจะมองแบบ ดูถูกคือต้องให้เหมือนกับสังคมคนที่โดดเด่นออกมาเนี่ยนะฮะจะถูกกดให้แบนคือตามที่ภาษาญี่ปุ่นพูดว่านะครับตะปูที่งอกเนี่ยจะถูกตอกให้จมนะฮะถ้าคุณจะต้องโดดเด่นจริงคุณจะต้องงอกให้สูงๆจะถูกตอกจะไม่ถูกตอกนี่ภาษานี้ภาษาญี่ปุ่นนี่มีอยู่นะครับ
ご存知かどうかわからないけど、日本の会社ってのは昔は
จากที่เราได้เรียนรู้วิถีชีวิตในการทำงานของคนญี่ปุ่นก็พบว่ามีความเครียดสูงเหมือนกันนะคะ
家族主義っていう。会社っていうのは家族。
ชีวิตมนุษย์เงินเดือนจะใช้เวลาอยู่ที่ทำงานมากกว่าบ้าน จะต้องกลับดึก จะต้องอยู่ในระเบียบแบบแผนของบริษัท ต้องพยายาม พยายาม และก็พยายาม ไม่อย่างนั้นจะโดนมองว่าไม่มีประสิทธิภาพ เรื่องเหล่านี้ผลักดันให้คนญี่ปุ่นโดดเดี่ยว แล้วก็เครียดมากค่ะ
คนที่ถูกแกล้งหรือคนที่มีปัญหาคือคนที่ทำในสิ่งที่คนอื่นทำเหมือนกันไม่ได้นะครับก็คือ เบสิกที่ถูกปูไว้เนี่ยแค่นี้ก็ทำไม่ได้แล้วเนี่ยจะมีคนแบบนี้เยอะ คือไม่อยากทำตามในกฎของสังคม เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เยอะครับ
และสิ่งหนึ่งที่คนญี่ปุ่นได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็คือ ต้องพึ่งตัวเอง และก็รับผิดชอบตัวเอง ดังนั้นเมื่อมีปัญหา คนญี่ปุ่นจึงไม่กล้าที่จะปรึกษาคนอื่น เพราะจะกลายเป็นคนดูแลชีวิตตัวเองไม่ได้ ฟังดูแล้วน่าสงสารเหมือนกันนะคะเนี่ย
คนที่ฆ่าตัวตายคือคนที่ไม่มีความโดดเด่นไงแล้วตัวเองก็ทำไม่ได้ไงในสิ่งที่ถูกบอกมาเนี่ยเหมือนกับเป็นคนอ่อนแอนั่นคือฆ่าตัวตาย
และถ้าใครไม่ทำตามกฎระเบียบของสังคม ก็จะโดนกระทำได้เหมือนกันนะคะ เช่นตอนนี้ในญี่ปุ่น เริ่มรณรงค์ไม่ให้เดินเล่นโทรศัพท์มือถือ ถ้ามีคนฝืนกฎอาจจะโดนแกล้งเดินชนได้ เพื่อเป็นการต่อต้านว่าคุณไม่ทำตามกฎของสังคมค่ะ ถ้ามองในแง่ดี นี่คือการทำให้คนในสังคมอยู่อย่างมีระเบียบ ไม่สร้างปัญหาให้แก่กันนะคะ
ずっともう共働きになってるから。